มาค่ะทุกคนไม่ไหวแล้วหน้านี่ก็คือแบบ ป่วยมากแล้วค่ะมาเดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องสำอางที่แจนสั่งมาจากจีนนะคะทั้งหมดนี้เลยแต่ละชิ้นก็คือหลัก10 บาทเองนะคะเดี๋ยวแจนจะขึ้นร้านที่แจนสั่งแล้วก็ราคาเอาไว้ให้นะคะแล้วก็รายละเอียดเอาแบบให้ครบเลยใน description box นะคะที่แจนสั่งมาก็คือครบทุกขั้นตอนเลยนะคะผิวตาคิ้วแก้มปากนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปทีละชิ้นเลยนะคะว่าเครื่องสำอางจีนเนี่ย มันเป็นยังไงคุณภาพเขาจะดีหรือเปล่านะคะแล้วก็พวก texture ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะจะสั่งฟองน้ำของเขามาด้วยนะคะเอามาใช้กับรองพื้นค่ะ มาเรามาลงงานผิวของเราก่อนนะคะนั่นก็คือเป็น ตัวรองพื้นค่ะ Pink Flash ทุกคนยี่ห้อนี้คือแจนเห็นบ่อยมากใน TikTok อะ สีที่แจนเลือกมาจะเป็นเบอร์2อันนี้ เป็นสูตรแบบ matte ก่อนอื่นเรามาชุบฟองน้ำไข่ของเราก่อนนะคะเตรียมน้ำใส่แก้วมาเรียบร้อย Texture ก็คือแบบนิ่มอยู่นะคะทุกคนอันนี้ชุบฟองน้ำก่อนใช้มันจะช่วยให้ฟองน้ำไม่กินรองพื้นนะคะสีจะเป็นยังไงนะคะอันนี้แจนก็คือแบบ กดมาลองแบบมั่วๆเลยนะคะ นิดนึง อันนี้ก็จะ มีความแบบไปทางเฉดเหลืองนะคะ มีกลิ่นแบบเหมือนแป้งหอมเหมือนแป้งเย็นอะทุกคนฟองน้ำก็คือ ใช้กับ รองพื้นแล้วก็หน้าได้นะคะไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันแข็งด้านหรืออะไรนะคะสีรองพื้นก็คือได้นะคะอันนี้ให้หน้าดูสว่างขึ้น สีผิวสม่ำเสมอขึ้น ไม่ได้ดูแบบหนาโบ๊ะนะคะ ยังให้ texture ที่แบบเป็นงานผิวอยู่นะคะน่าจะเป็นเพราะว่าเราใช้กับฟองน้ำด้วยนะคะ ต่อไปนี่ก็ยังเป็นเบอร์2เหมือนกันนะคะจะเป็นยี่ห้อ Pink Flash เหมือนเดิมส่วนใหญ่ที่สั่งมาวันนี้มีประมาณ2ยี่ห้อหลักๆที่แจนสั่งมาก็จะเป็นของ Pink Flash นะคะคือแจนก็เห็นยี่ห้อนี้บ่อยนะคะใน TikTok ก็มีคนมารีวิวจนแบบเฮ้ยมันต้องลองแล้วไหมยี่ห้อเนี้ยทำไมมันดียังไง เนี่ยทุกคนยี่ห้อ Pink Flash มันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบ สายฟ้าแบบนี้นะคะเรามาคอนซีลเลอร์กลบความคล้ำใต้ตากันให้ดูแบบ เอ้ยเป็นคนสุขภาพดี ก็จะมีความหนืดอยู่นะคะ คอนซีลเลอร์ของเขา อันนี้ขนาดใช้กับฟองน้ำจะยังรู้สึกว่ามันจะมีแบบ เหมือนจะแบบ เหนียวเหนียวหนาหนาไปจี๊ดนึงนะคะ มันจะปรับสีให้ดูแบบสว่างขึ้น บางช่วงอาจจะแบบ มีเสียงนกร้อง บ้างนะคะ เพราะว่าที่บ้านนกบินผ่านตลอดนะคะ มีแป้งพับมาให้ โอ้แล้วข้างในเขาก็แบบแปะสติกเกอร์มาให้นะทุกคนกันแบบแป้งหลุดออกมา มาดูเนื้อแป้งของเขากัน ก็จะมีความแบบ โทนเหลือง พับของเขาก็ไม่ได้นิ่มมากนะคะ ก็จะมีแบบ texture แน่นๆ แบบขนตรงนี้ก็จะรู้สึกถึงความแบบแน่นๆอยู่นะคะ ไม่ได้นิ่มมาก จะให้ความ match สมกับสูตรของเขาเลยนะคะ คิ้วแจนยังคงเป็นยี่ห้อ Pink Flash นะคะ แจนเลือกมาทั้งหมด 2 สีเบอร์ 02 และ 03 วันนี้เราก็คือ แกะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวแจนก็ไม่ได้ดูรีวิวมาก่อนนะคะว่าตัวไหน ดีเป็นพิเศษหรืออะไรนะคะ ก็คือ กดมาเลยค่ะ จะใช้อะไรก็คือกดสุ่มมาเลย อ้าวพอเอาออกแล้วทีนี้ จำไม่ได้เลยว่าแท่งไหน 0203 นะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ได้มีบอก นี่มันจะออกแบบ น้ำตาลแดงๆหน่อยไหมทุกคน น่าจะเป็น 02 มันก็จะมีความแบบเหนียวๆอะทุกคน ถ้าเหนียวๆแบบนี้อาจจะแบบมีความติดทนก็ได้เนาะ แจนขอใช้สีโทนนี้นะคะ ขออนุญาตใช้แปรง ของแจนปัด ฝุ่นแป้งออกก่อนนะคะ ก็จะใช้แปรงเบนๆ ให้สีมันแบบ ฟุ้งๆ มันมีความเหนียวหนืดนิดนึงนะทุกคน แต่รู้สึกว่ามันทำให้สีแบบติดอะติดดีนะคะ cotton bud อะ the best ที่สุดทุกคนในการแบบ เก็บทรงคิ้วต่างๆนะคะ ดินสอเขียนคิ้วกันน้ำและติดทนทานทุกคน ที่มันเหนียวก็เพราะว่ามันกันน้ำนะคะ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบ ก็คือ ติดทนอะ เอาดี เอาดีๆยังไง ก็คือถูปกติ เฮ้ย อาจจะมีจางออก แบบนิดเดียวนะมันจะมีออกแบบนิดเดียวแต่แบบ เช็ดแรงอยู่นะอันเนี้ยอะ ยังอยู่นะเนี่ยออกแค่แบบนิดเดียวเองอะ ถ้าเราแบบไม่ยุ่งกับคิ้วเขียนทิ้งไว้อะทุกคน ติดทนนะเนี่ยติดทนกันน้ำในราคา15 บาททุกคนไปงานตาของเราอายแชโดว์วันนี้แจนสั่งมาทั้งหมด2สีนะคะตัวนี้จะเป็นของ อ่านว่าอะไรอ่ะ โฟคอรูหรือเปล่า โอ้ยถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ ราคา120เหลือ59 บาทนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น palette อายแชโดว์เป็นประกายแวววาวเม็ดสีแน่นอันนี้ซื้อเบอร์02และ03มา02นะคะก็จะเป็นโทน Peach Rose 3นะคะชื่อว่า Mocha Ice ก็จะออกโทนแบบน้ำตาลแล้วก็มี glitter สีทองนะคะทองเข้มกับทองอ่อน มาดูในโทน matte กันก่อนนะคะ โอ้ อันนี้ก็จะมีความแบบหยาบ เม็ดใหญ่แล้วก็จะรู้สึกแบบหยาบเลยนะคะ โอ้โหทองแบบ ทองเหมือนแบบทองปิดลูกนิมิตเลยอะทุกคน มาเรามาลองกันนะคะแจนขอเลือกเป็น palette Mocha Ice นะคะสีแรกขอลงเป็นสีน้ำตาลอ่อนอันนี้นะคะทั่วเปลือกตา น้ำตาลเข้ม ช่วงหางตาอย่างเดียว แล้วก็เอาแปรงสะอาดเบน แต่เมื่อกี้ทุกคนที่แจนสวอตอะสีทองติด ทนมากทุกคนคือแบบติดทนมากๆอะ สีทองเกล็ดใหญ่ของเขานะคะนี่เราจะใช้เกล็ดเล็กนะคะ ตรงกลางเปลือกตาโอ้โห ถ้าจะเป็นสีขาวแล้วว่า อุ้ยแต้มนิดเดียวก็พอนะเนี่ย เดี๋ยวจะขอใช้เกล็ดใหญ่นะคะที่ หัวตานิดเดียวนะคะนิดเดียว ลงสีตาเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็น อายไลเนอร์และอายไลเนอร์ตัว Lasting Soft Gel Pencil นะคะ อันนี้เบอร์ 02 แพ็กเกจก็คือ ดีงาม แล้วก็ เป็นอายไลเนอร์นะคะของ Pink Flash สี 01 สี Black นะคะ Pink Flash นะคะอายไลเนอร์จาก 150 ลดเหลือ 36 บาททุกคน ตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นอายไลเนอร์กันน้ำติดทนนานอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดู อันนี้เป็น Soft Gel Pencil นะคะ สี 02 เบอร์ 02 นะคะ เป็นดินสอเขียนขอบตากันน้ำติดทนทาน มันจะมีทั้งหมด อุ้ย5สีมี หลายสีมากทุกคนดูดิ อันนี้ในราคา 58 บาททุกคน อันนี้ 58 บาท โอ้โห แพ็กเกจก็คือ หลักร้อยอะทุกคน ขายในราคา 250 ก็คือไม่น่าเกลียด ซีลมาอย่างดีแกะยากอยู่นะคะ ก็คือเป็นข้อดีนะคะในการแกะยากเนาะ แพ็กเกจจิ้งก็คือสวยเกินราคา เรามาดูเนื้อสัมผัสของเขากันนะคะ ที่ตูดมีกบเหล่ามาให้ 50 กว่าบาท เลิศนะ เป็นแบบหมุน เฮ้ย ดีนะเนี่ยทุกคน เป็นเล่น อันนี้ยังอยู่ อายไลเนอร์ของเรา โอ้ยเนื้อนิ่ม เนื้อนิ่มลื่น สีเข้ม โอเคทุกคน ถูไม่หลุด เอาน้ำมาแตะสิ โอเค ในราคานี้ติดทน ไม่หลุด เขียนติดง่ายกว่าบางยี่ห้อที่แจนใช้นะคะ ก็คือถูเบาๆก็ติดแล้วอะบางยี่ห้อก็คือต้องออกแรงนิดนึง ก็จะมีความแบบแอบเจ็บนิดนึงอะ ต่อไปมาลองอายไลเนอร์กันค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับแจนอะอายไลเนอร์ก็คือสำคัญมากนะคะ ไม่เขียนอายไลเนอร์ไม่เป็นไรแต่อายไลเนอร์ขาดไม่ได้ค่ะ เรามาดูกันว่าเขาจะมีความติดทนเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่า คม เส้นคมเขียนง่าย เดี๋ยวรอให้เขาแห้งเซ็ตตัวแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาทดสอบความติดทนทานของเขากันนะคะ ระหว่างที่รอมา เดี๋ยวเรามากรีดรอเลย จากที่รอเขาแห้งนะคะ เอามือถูก็คือ ไม่หลุดนะคะ ไม่หลุด ต่อไปน้ำลูบ หลุดไหมหลุดไหม แจนถูแรงอยู่นะทุกคน ไม่หลุดอ่ะ ทุกคน ถือว่าเกินราคาเกินเรื่องมากทุกคน ก่อนจะมาเขียนตาอีกข้างนึงนะคะ เดี๋ยวแจนจะมาลองมาสคาร่ากับด้านนี้นะคะ แจนกลัวว่าจะกรีดตาไปแล้วเดี๋ยวไม่เห็นนะคะ ว่าเขาจะมีแบบความงอนแล้วก็ texture เป็นยังไงนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นของแฟดพิงค์เหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้มาในราคา 30 บาท 30 บาทค่ะ จริงๆ แพ็กเกจเขาคือแบบโคตรน่ารักอะทุกคน สีชมพู พาสเทลหวานหวานนมนม แอบเจ็บอะทุกคนเวลาโดนหนังตานะคะ ตรงหัวเขาเวลาปัดอะต่อขนตาได้ ยาว แจ้งขออภัยนะคะ ปัดเดินนิดหน่อยอะ มาสคาร่าของเขาก็คือมีความติดทนนะคะ เน้นในเรื่องของปัดแล้วยาวนะคะ จะไม่เพิ่มแบบความหนานะคะ เรื่องกันน้ำแจนว่ากันน้ำนะคะ ขนาดเลอะยังเช็ดไม่ออกเลยอะทุกคน งานตาเรียบร้อยค่ะ อันนี้ไม่ได้เลอะนะคะ อันนี้เขียนตาล่างเอานะคะ ไปก็จะเป็นพวกงานแก้มงาน contour นะคะ ก็คือซื้อมา เยอะมากทุกคน contour นะคะ แจนสั่งมาทั้งหมด 2 สีนะคะ 01 และก็ 02 ก็จะมีแบบ ต่างกันแค่เฉดหนึ่งนะคะ มาในราคาแค่ 19 บาทค่ะ ราคาแค่ 19 บาท คือแบบ โอ้โห ถูกแจนเลยกดมา 2 สีเลยค่ะ ความแบบน้ำตาล น้ำตาลมอคค่า 01มีความอ่อนลงมา วันนี้จะมาใช้ 01 ละกัน เอาแบบ contour แบบเบาๆ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ มาใช้เบอร์ 01 ตลับก็คือแบบเล็กพกพาง่ายมาก สีแน่นนะคะเนี่ย โอ้โห สีแน่นมากๆเลย ขอใช้แป้งเบนออกแล้ว ชัดไป โอเค ดีขึ้นมา สีเดิมเลยขอตรงจมูกนิดนึง สีเขาชัดอยู่นะทุกคน ชัดไปอ่ะ โอเค เบนออกแล้ว กำลังโอเคประมาณแค่นี้พอเดี๋ยวจมูกเราจะดูยาวไปกว่านี้ ไฮไลท์ก็มีมานะคะเป็น แบบนี้ไฮไลท์ มาในราคาเท่ากันเลยค่ะ19 บาทเรามาลองกันดูอ่ะเดี๋ยวสวอตให้ดูก่อน เห็นไหมทุกคนมันก็จะดูแบบมีความแบบเป็นธรรมชาติไม่ได้แบบไฮไลท์พุ่งจึ้งมากนะคะ มีความแบบ เงาเบาๆเล่นแสงนิดหน่อยเนี่ย เอาแบบแก้มก่อนละกัน มีความแบบ ละเอียดนะคะเบาๆ ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็คือแบบ สีกำลังพอดีไม่ได้ ว้าวไปนะคะ อันนี้เห็นหน่อยๆโอเค ก็จะประมาณนี้นะคะโอ้โห เล่นแสงอยู่นะเนี่ยทุกคน ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอเค โอเค อันนี้ข้างนี้ไม่ค่อยโดนแสงมันก็จะดูแบบโอเคธรรมดาดูแบบระยิบระยับนิดหน่อยเนียนๆนะคะฝั่งนี้พอโดนแสงก็คือ เล่นแสงสุดฤทธิ์นะคะ ดูจมูกอยู่ทุกคน19 บาทในราคา19 บาท ผลลัพธ์ออกมาถือว่าโอเคนะคะ สิ่งที่บ้าคลั่งก็คืองานแก้มนะคะสั่งมาทั้งหมด5สีค่ะมาเดี๋ยวขอไปแกะนะคะเดี๋ยวเรามาดู พร้อมกันทุกสีเทียบกันเลยนะคะว่าแต่ละสีเป็นยังไงนะคะมาทั้งหมด5สี มาในราคา23 บาทแต่ละสีก็คืองงไปหมดแล้วนะคะว่าสีไหนเป็นเบอร์อะไรนะคะเดี๋ยวแจนสวอตให้ดูสัก2สีนะคะแจนก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงกดสีนี้มานะคะที่มันดูเข้มมากเลยอะ มันคือสีอะไรเนี่ยแจนไม่แน่ใจนะคะข้างหลังเขาไม่ได้มีชื่อสีบอกมาเดี๋ยวเรามาดู จะออกแบบแดงเชอร์รี่นะคะปัดออกมาก็เฮ้ยโอเคอยู่นะเนี่ย เบนได้อยู่ อีกสีหนึ่ง อันนี้ดีกว่าสวยเป็นแบบชมพู ติดส้มนิดๆนะคะ อาจจะมีความหวานกว่าเห็นไหมเอ่ยในกล้อง เป็น blush on แบบมีแบบไฮไลท์ glitter นะคะ ก็คือแขนเต็มไปหมดแล้วอ่ะ เบน ฉ่ำๆ พอเบนแล้วสีมันโอเคนะทุกคน พออยู่ในนี้แล้วรู้สึกว่า จะไหวไหมจะไปถึงหรือเปล่า แล้ว ทอน้ำตาวันนี้เอาสีไหนดีเนาะ เอาสีนี้ดีกว่าทุกคน สีนี้แปลกดีไม่เคยลอง เดี๋ยวรอเอาเบาๆก่อนนะคะ โอเคนะเนี่ย เฮ้ย สีสวยอะ จมูกนี่คือแบบ เตะตามากทุกคน โอ้โห เงาอะไรขนาดนั้น อันนี้ขนาดไม่ได้ทาเยอะมากนะคะ ต่อไปนะคะมาที่งานปากของเรานะคะ ก็คือเหมือนเดิมนะคะ Focal กับ Pink Flash นะคะ มาค่ะเรามาดูของ Flash Pink ก่อนนะคะ แจนเลือกมาทั้งหมด 2 แบบนะคะ อันนี้แบบ matte แล้วก็แบบ gloss แบบ gloss มาในราคาแค่ 22 บาทค่ะทุกคน 22 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็แบบ matte นะคะ สามารถทาแก้มได้ มาในราคา 28 บาทนะคะ อันนี้จะเลือกสี 202 มานะคะ ซึ่งสีของเขาก็คือแบบมีเยอะมากจนแบบตอนเลือกนี่คือแบบมึนไปเลยนะคะ ไม่รู้จะเอาสีไหนนะคะ คือแต่ละสีก็คือน่าลองทุกสีนะคะ โทน matte มีความแบบเนื้อกำมะหยี่ทุกคน เรามาดูแบบ gloss เห็นไหมมันจะมีความ gloss เงาเงาแบบ gloss เลยอะทุกคนงาน gloss ดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ แจนเลือกมาทั้งหมด 3 สี สีของเขาก็คือแบบโอ้ทุกคนคือเยอะมากๆนะคะ แต่ละสีก็คือสวยนะคะ มาเรามาดูกันนะคะว่าแจนเอาสีอะไรมาบ้างแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ แจนชอบยี่ห้อนี้นะทุกคนทำแบบแพคเกจจิ้งดีแล้วก็รายละเอียดตรงบนตัวผลิตภัณฑ์ก็คือแบบครบถ้วนไม่งงนะคะ ว่าเฮ้ยอันนี้สีอะไรนะอย่างอันเมื่อกี้ พอเราซีนเอาซีนออกแล้วก็จะมีความแบบ งงนิดนึงว่าเฮ้ยสีอะไรนะ ถ้าเป็นคนขี้ลืมแบบแจนก็คือเมื่อกี้อันนี้อะไรนะสีอะไรนะ อันนี้ก็คือชัดเจน มากนะคะ ตัว หลอดก็คือมีความด้านสวยอะทุกคน มาดูสีแรก อันนี้เป็นสี 301 มีความแบบมันเป็นเนื้อกำมะหยี่จริงๆทุกคนลื่นๆ ต่อไปสี 203 จะมีความแบบกำมะหยี่แบบแห้งๆอะ สีนี้ก็สวย สีต่อไป 201 ออกมีความแดงส้มหมดเลยอะที่แจนเลือกมาทำไมวะ เหมือนกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตอะทุกคน ตอนแรกที่แจนเลือกมาอยากได้สีที่มันแบบแดงก่ำเหมือนไวน์อะอยากเอามาแบบทาข้างในนะคะใช่302หรือเปล่าที่เลือกอ้าวไม่ได้เอามา ทำไมล่ะ งานปากเดี๋ยวแจนจะทายี่ห้อนี้ให้ดูนะคะลอง301แล้วกันเป็นสีพื้นก่อน แจนบอกราคายังอันนี้ราคาแค่40 บาทนะคะราคา40 บาทฟังไม่ผิดค่ะ เขาได้กำไรหรือเปล่าวะทุกคนขนาดตัวกล่องก็คือซีลมาอย่างดี ก็คือ เกินดูแบบเกินราคามาก301ก่อนนะคะ เนื้อกำมะหยี่ ตอนแรกนึกว่าเบอร์301อ่ะจะเข้มสุดแล้วนะคะแบบเข้มกว่านี้อ่ะ เอาขอสีสดๆละกันทาข้างในจะเป็นสีนี้เนาะ เดี๋ยว203ทาข้างใน ให้ดูแบบมี layer แบบ ombre ombre อันนี้เหมือนจะส้มอิดๆเนอะทุกคนสี มีความแบบนิ่มลื่นๆมากค่ะ อยากลองสีอื่นด้วยอ่ะ เดี๋ยวแจนจะขออนุญาตลอง Pink Flash เพิ่มนะคะ สี202เอาสีนี้เป็นสีพื้นดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเอาสีที่ เข้มของเขาอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะไว้ข้างในดีกว่า texture เขาออกเป็นแบบพอมาทาทับกับอีกยี่ห้อหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบ มันเป็นแบบ ครีมครีมเป็นแบบก้อนแป้งอะทุกคนหรือว่าด้วยความที่เขาเป็นกำมะหยี่ หรือปากเราแห้งอะทุกคนมาเลยแบบเป็นดูเป็นก้อนแป้งอะไหนลองอันอื่นทับดิมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า หลอดนี้ดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นแบบ มันดูเป็นแบบแป้งๆไปหน่อยเวลาทาทับนะคะ อันนี้ก็คือสี201ทาทับสี202ของอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะไปเดี๋ยวเราไป finish look กันค่ะ ค่ะทุกคน finish look ที่ได้นะคะประมาณนี้เลยนะคะ มาเดี๋ยวแจนมาสรุปสิ่งที่แจนชอบและไม่ชอบนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ตัวแจนลองแล้วมันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งขอบอกก่อนนะคะว่าผลลัพธ์ขึ้นอยู่แต่ตัวละบุคคลเนี่ยนะคะ บางคนเอามาลองอาจจะแบบดีกว่าแจนนะคะ หรืออาจจะ work ไม่ work กว่าก็แล้วแต่บุคคลนะคะ มา สิ่งที่อย่างแรกเลยลิป ค่ะทุกคนของ ยี่ห้อนี้นะคะ Focal หรือเปล่ายังไง Focalu Focally Focala อะไรยังไงสักอย่างนะคะ ซึ่งแจนรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเนื้อกำมะหยี่ใช่ไหมทุกคน พอแจนทาไปอะ ซึ่งวันนี้ก็คือปากขาดน้ำมากๆนะคะ พอทาทับเข้าไปอะมันเป็นก้อนแป้งอะมันทำให้ตกร่องแล้วก็ดู เป็นแบบเป็นร่องไม่สวยนะคะ ซึ่งอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมมันเป็นร่องอ่ะ อันนี้คือแจนแบบเบนเช็ดออกอะนะคะ หรือควรทาในวันที่แบบปากสุขภาพดีมากๆไม่ขาดน้ำขนาดนี้นะคะ เนื้อสัมผัสก็คือดีเลยแต่ผลลัพธ์พอทาออกมาบนปากแจนแจนรู้สึกว่ามันเป็นก้อนอะทุกคน เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวจะลองในวันที่ปากแบบชุ่มชื้นมากกว่านี้อีกทีนึงนะคะ แต่อย่างตัวเนี้ยก็คือทาได้เนียนสวยเลยนะคะ พื้นอะทุกคนพอแจนใช้ไปสักแป๊บหนึ่งอะแจนรู้สึกว่ามันจะมีความแบบ drop ลงนิดนึงนะคะ แจนก็ต้องใช้ แป้งของเขาอะทัดเพิ่มเอานะคะ มันก็จะแบบสว่าง bright ขึ้น อย่างหนึ่งก็คือหัวมาสคาร่า ถ้าใครปัดแรงอะมันเจ็บอะทุกคน มันจะมีแบบ เนี่ยเห็นไหมตรง แปรงของเขาอะจะมีแบบความแบบแหลมนิดนึงพอปัดไปโดนตรงขอบตา มันเจ็บนะคะ อันนี้ต้องปัดแบบเบาๆมือและระวังนิดนึงในเรื่องความติดทนอะทุกคนคือแจนปัดเลอะใช่ไหมแล้วเช็ดอะแทบไม่ออกอะทุกคนมันก็แบบเป็นปืดอะความติดทนนี่คือแบบต้องให้เขาเลยนะคะ พวก อายไลเนอร์ดินสออะไรต่างๆอะเคลมว่าติดทนก็คือติดทนจริงๆนะคะ แทบเช็ดไม่ออกเลยนะคะนิดลุคของแจนถือว่าผ่านอยู่ไหมคะใครชอบลุคนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แจนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถาม เกี่ยวกับอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องสำอางเรื่องต่างๆอะทุกคนสามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้แจนนะซื้อเครื่องสำอางตัวไหนมาลองอะคอมเมนต์มาได้นะทุกคนคลิปหน้าแจนจะมาทำอะไรทุกคนดูอีกมาลองผลิตภัณฑ์ตัวไหนอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย